ครับผมเทรนเนอร์ตินเป็นผู้ฝึกสอนคลาส TRX โดย TRX ย่อมาจากคำว่า Total Body Resistance Exercise โดยจะเป็นการฝึกแรงต้านโดยใช้ร่างกายของทุกส่วนของร่างกาย โดยคลาสนี้ จะเป็นการฝึกสร้างความทนทานและความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ และกระชับสัดส่วน อย่าลืมนะครับช่วงนี้เรามีโปรโมชั่น สมัครฟิตเนสรายปีลดไปเลย 40% และอย่าลืมกดไลค์ติดตามช่องทางข้างล่างนี้ เพื่อติดตามโปรโมชั่นดีๆ ข้างหน้าอีกครับ ครับ